มันจะวิ่งมาจิกตีน
อะไร
โดนไปหนึ่งดอก นะจำพี่น็อตไม่ได้เหรอ นะ จำไม่ได้เหรอ แต่จำไม่ได้ไม่ได้มองหน้า รอรองเท้ากันเลย เอาอุ้มนะเอาอุ้มอุ้มอุ้มจำได้เปล่า จำได้จำได้แล้ว
นี่อยู่ตั้งนาน รีบไปแล้วเราไปยืนคุยอยู่
อืม
ยาก
คนเยอะคนเยอะ
นะ
อืมบาย
ขึ้นฝั่งไหนขึ้นฝั่งนู้นแหละหนูนั่งไงอะฝั่งนี้
ไอ้น็อตโดน
โดนอีก
มา
จิกไม่เข้า
นี่ไม่เป็นหรอก มันจำหน้าไม่ได้ อ่ะน็อตอุ้มหน่อย
ไอ้น็อตกลัวแล้ว
อ้า ไอ้โลน็อตอุ้มเลยน็อตอุ้มเลย อืม มาถึงก็ปวดแล้วเองเนี่ย
พ่อไปนะไม่ไปแล้ว
อ้าไอ้โล โล ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมาเข้าโครงไปเลย
ต่อตัวเนี่ยอยู่เนี่ย มันจิกไม่เจ็บ